สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปแรกนี้นะ เราจะมาในหัวข้อ topic ที่ว่า ผู้คนกล่าวถึงล่ำลือเรื่องของคุณว่าอย่างไรส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์นะคะ กล่าวถึงแล้วก็ล่ำลือนะคะ อาจจะเป็นเรื่องดีหรือว่าเรื่องไม่ดีก็ได้ ตรวจสอบลัคนาราศีของคนที่มาเจอคลิปรังคลิปนี้นะคะ คลิป random เป็นคลิปพลังงานรวม อาจจะตรงหรือว่าไม่ตรง อาจจะเกิดขึ้นจริง หรือว่าไม่ใช่เรื่องของคุณก็ได้ ฟังเพื่อเป็นไกด์นำทาง เป็นแนวทางเนาะมูลราศีมีนราศีกรกฎ ซันคนที่เกิดในวันอาทิตย์ธาตุไฟ Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟแอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม ลิบราราศีตุลธาตุลมพลูโตธาตุลมมิถุนตุลกุมวิโกราศีกันย์ธาตุดินนะคะแอริสราศีเมษธาตุไฟตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณ มีเจ็ด สิบสี่ สิบสาม ยี่สิบสอง หก สิบเก้า หนึ่ง แล้วก็ยี่สิบห้านะคะ ก็ขอประกาศบอกนิดนึงนะคะแม่หมอเป็นกลุ่มของชาวลัคนาราศีตุลฉะนั้นนะคะ ดวงของชาวลัคนาราศีตุลตั้งแต่วันที่สี่ธันวาคมเป็นต้นไป พลังงานนะคะเซนส์ความแรงของจิตสัมผัสนะคะ หรือว่าการเปิดไพ่หรือว่าญาณต่างๆ จะมีความแม่นยำมากๆ ถ้าหากท่านใดสนใจในเรื่องของการชอบในเรื่องของการทำนายดวง เปิดไพ่ยี่สิบสี่ดูดวงชะตานะคะ ก็ทักลิงก์ทักไลน์มาจองคิวดูดวงได้ เพราะว่าช่วงของปลายปีนะคะ จะมีการที่แบบดูดวงเยอะมาก อาจจะคิวเต็มหรือว่านะคะ อาจจะไม่ได้ดูดวงก็ได้นะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถจองคิวล่วงหน้าได้เลยเนาะ เรามาตรวจสอบพลังงานของคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ไพ่พรหมยานเป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่เราจะใช้เปิดตรวจสอบพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองดูแลคุณนะคะ มีไพ่พระแม่คงคา ไพ่เทพธิดาพระจันทร์ ไพ่พระนารายณ์ทรงสุบรรณ และไพ่กามเทพ สำหรับพลังงานของไพ่พระแม่คงคานะคะ มีความหมายถึงบุคคลที่มีพื้นฐานจิตใจที่ดี มีความเมตตาอ่อนโยน มีจิตใจกว้างขวาง และเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เห็นอกเห็นใจ แล้วก็มีความเป็นผู้ให้ด้วยความเต็มใจ มีความน่ารักเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นได้เป็นอย่างดีนะ ก็จะหมายถึงตัวของท่านเองเนี่ยนะ เป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ และเป็นบุคคลที่มีในเรื่องของการมอบสิ่งต่างๆให้คนอื่น โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้นนะ เป็นคนที่จิตใจกว้าง เป็นที่น่ารักนะ เป็นที่รักใคร่ของบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการที่ตัวของคุณเนี่ย มีความคิดทัศนคติมีจิตใจจินตนาการที่กว้างไกล นะคะ เป็นผู้ที่สามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้เป็นอย่างดี มีความรู้ความสามารถเฉพาะด้านพิเศษเฉพาะตัว จึงมักที่จะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานในสิ่งที่คุณทำนะคะ โชคลาภการเงินก็นะมีพอปานกลาง นะคะ แล้วก็ไพ่เทพธิดาพระจันทร์ เทพธิดาพระจันทร์เป็นเทพแห่งความรื่นรมย์ ยามราตรีกาลนะคะ เป็นคนที่มีความสุภาพอ่อนน้อมอ่อนโยนนะคะ เป็นผู้ที่มีความสวยสดงดงาม มีความอ่อนหวานละมุนละไมจิตใจดีนะคะ แล้วก็ ตัวของคุณเองเนี่ยนะเป็นผู้ที่มีความเยือกเย็นความอ่อนหวาน จิตใจร่าเริงมีความสุขนะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็ได้นะคะ เป็นผู้ที่มีจิตใจดีงดงามน่ารักเนาะก็ถือได้ว่าเป็นผู้ที่รักความสงบนะคะ เออเป็นพลังงานของคนที่แบบเหมือนเป็นกลุ่มของชาวธาตุน้ำ นะคะ เป็นคนที่เกิดในวันจันทร์ได้ และนะไพ่พระนารายณ์ทรงสุบรรณ เป็นพลังงานของมหาจักรพรรดิผู้มีมหาราชนะคะหมายถึงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ อยู่บนความอ่อนไหวของชะตากรรมชีวิตมนุษย์นะ ชีวิตก็อาจจะมีแบบขึ้นขึ้นลงลงบ้างนะคะ ก็จะพบเจอแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดเสมอ ฉะนั้นตัวของท่านเองเนี่ยจะมีในเรื่องของการที่พบกับชะตากรรมนะเหมือนมนุษย์ที่เจอในเรื่องของวิบากกรรมนะคะ แต่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดูแลให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวง นะมีอำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่ เหมือนกับว่ามองไม่เห็นปกป้องคุ้มครองดูแลคุณอยู่นะคะ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยนั่นเอง และไพ่กามเทพนะคะ กามเทพเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นในด้านของความรักนะคะ ก็จะมีเทพที่จะสื่อความรัก ประทานพรความรักนะ จะมีคนเข้ามาตกหลุมรัก โดยเฉพาะคนโสดนะคะ ก็ถือได้ว่า ชีวิตในเรื่องของความรัก จะมีคนที่เข้ามาสานสัมพันธ์คบหาดูใจนะคะ อยู่ในห้วงของความเสน่หา และก็ความปรารถนาที่จะมีคู่ครองคนรักนะคะ ก็จะโดดเด่นในเรื่องของงานที่จะต้องใช้ความประนีประนอมนะ การสื่อสาร การพูด การเจรจาภาษาต่างๆนะคะ ก็การเงินอาจจะไม่ค่อยโดดเด่น เมื่อความรักโดดเด่น นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานของคุณนะคะ ตัวตนของคุณความโดดเด่นในตัวของคุณเนี่ยนะคะ คุณมีความรู้ความสามารถนะคะ ที่ทำให้เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง นะคะ เรื่องอะไร ความรู้ความสามารถนะคะที่ทำให้คนอื่นนะคะ พูดถึงคุณเล่าเรื่องของคุณ ชื่นชมในตัวคุณ สองดาบนะคะ ตัวของคุณเนี่ยอาจจะเหมือนกับว่าคือ ไม่ค่อยที่จะยุ่งกับใคร ไม่ค่อยที่จะยุ่งวุ่นวายกับใครนะคะ เป็นคนที่โฟกัสชีวิตของตัวเอง เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจนะคะทำธุรกิจการงานของตัวเองให้ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็เป็นที่รักของบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะคะเป็นคนที่มีความโชคดี นะคะ มีโชคลาภเป็นคนที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะคะ เป็นคนที่รักครอบครัว เป็นคนที่มุ่งหวังในเรื่องของความสำเร็จนะคะ เรียกได้ว่าคุณมักที่จะมีโอกาสดีๆ มีปาฏิหาริย์ มีความโชคดีเกี่ยวกับนะคะ ในเรื่องของการที่มีคนรัก มีคนเมตตา โชคดีในเรื่องของอาชีพการงาน มีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน ให้ความรักให้ความเมตตานะ การงานโดดเด่น ความรักก็โดดเด่น บุคคลรอบข้าง สังคมรอบข้างนะคะ มีความเกรงอกเกรงใจคุณนะคะ แล้วก็ตัวของคุณเนี่ย คือเป็นคนที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนอ่ะ เป็นคนที่ศึกษาหาความรู้ เป็นคนที่ขยัน นะ มีความอดทนนะคะ แล้วก็มีความนอบน้อมถ่อมตน ไม่ว่าคุณจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานอาชีพอะไร นะคะ แต่คุณก็เหมือนกับว่า มีความอ่อนโยน มีความถ่อมเนื้อถ่อมตัวนะ เป็นคนที่ไม่แสดงออกก้าวร้าว ต่อผู้อื่นนะคะ มีความรัก มีความเมตตา มีความซื่อสัตย์ต่องานที่ทำนะ ทำให้คนอื่นเหมือนมีความเคารพเกรงใจนะ ไม่กล้าที่จะเข้ามาเรียกว่านะคะ นินทาคุณหรือว่าใส่ร้ายคุณ หรือว่ามองคุณในแง่ลบๆเนี่ย พลังงานคุณคือแบบเรียกว่าเป็นคนจิตใจดีอะนะ ไม่รู้ว่าจะหา เอ่อข้อวิจารณ์อะไรมาวิจารณ์คุณ เพราะว่านะสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเหมือนกับว่าคือ คุณ โฟกัสที่ชีวิตของตัวเอง คุณพัฒนาตัวเอง คุณนะคะ เรียกว่ามีความขยันในอาชีพการงานของตัวเอง สร้างความสำเร็จให้ตัวเอง สร้างชื่อเสียงและความไว้ใจนะในอาชีพการงานของตัวเองก็เลยเหมือนกับว่าคือไม่ได้ไปสนใจใคร ไม่ได้ เอ่อทำร้ายใคร ไม่ได้มีพิษมีภัยกับใครนะ กลับเป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจต่อคนอื่น เวลาที่แบบมีโชคลาภนะ หรือว่ามีความสำเร็จ หรือว่าเป็นคนที่ชอบแบ่งปันความรู้ต่างๆให้กับผู้อื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผู้คนกล่าวถึงหรือร่ำลือเรื่องของคุณอย่างไรนะคะ ร่ำลือกล่าวถึงเรื่องของคุณนะคะ เรื่องอะไรแบบไหน อาจจะมีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีนะคะ มาดูเรื่องที่หนึ่งนะคะ ผู้คนที่เขา รู้จักคุณ เขากล่าวถึงคุณหรือว่าร่ำลือเรื่องของคุณเรื่องอะไรบ้าง ความสำเร็จของคุณนะคะ ความสำเร็จ ความมีชื่อเสียง นะคะ การวางแผนชีวิตของคุณ การทำงานของคุณที่คุณเหมือนกับว่า มีในเรื่องของการที่คือต่อสู้ดิ้นรนนะคะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างจนมีชื่อเสียงจนประสบความสำเร็จมาได้ด้วยตัวเองนะคะ ด้วยความมุ่งมั่น ด้วยความพยายาม ตัวของคุณรักในสิ่งที่ทำนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ฉลาดนะ ฉลาดที่จะแบบเป็นคนที่มีไอเดีย นะ มีจินตนาการ มีความรู้ มีความสามารถ มีความคิดที่แบบเรียกว่า อ่า อาจจะแตกต่างจากคนอื่นนะคะ อาชีพการงานที่คุณทำคือแบบโดดเด่นมากนะคะ เพราะว่า The Sun เจ็ดดาบเนี่ยเป็นคนฉลาดนะคะ เรียนรู้ได้เร็ว ทำงานได้เก่งนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าวางแผนแล้วก็คิดทำอะไรที่มันเหมือนกับ แตกต่างจากคนอื่นจนมีชื่อเสียงจนโดดเด่นได้ประสบความสำเร็จได้นะคะ โดยใช้ในเรื่องของจินตนาการ ไอเดียความสามารถของตัวเองนะคะ อืม และผู้คนนะคะ กล่าวถึงคุณล่ำลือถึงคุณเรื่องอะไรบ้าง The Tower การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว นะคะ การเปลี่ยนแปลงของคุณที่รวดเร็ว จากตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับว่า คืออาจจะ เป็นคนที่ชอบเก็บตัว นะ ณ ตอนนี้เวลานี้เป็นพลังงานคนที่ชอบเก็บตัวไม่สุงสิงกับใคร หลีกเลี่ยงความวุ่นวาย หลีกเลี่ยงปัญหาต่างๆนะคะ จากที่อาจจะเคยเป็น คนที่ชอบเข้าสังคมก็ได้นะ มีเพื่อนมีฝูงเยอะแยะมากมายนะคะ อยู่ดีๆคุณก็เปลี่ยน นะ เปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองนะคะ จากที่เป็นหนุ่มสังคมสาวสังคม จากเป็นคนที่เหมือนกับว่าชอบเข้าสังคมกินเที่ยวดื่ม ก็กลับมาเปลี่ยนตัวเองนะคะ หมกมุ่นอยู่กับการทำงานของตัวเอง โฟกัสที่การทำงานของตัวเอง จริงจังกับชีวิตของตัวเอง อยู่กับความสุขของตัวเองในรูปแบบต่างๆ หรือว่าบางคนท่านคือแบบอาจจะเคยเก็บตัวแล้วก็เปลี่ยนนะเข้าสังคมก็ได้ หรือว่าอาจจะเหมือนกับว่าเคยเข้าสังคมแล้วเปลี่ยนมาเก็บตัวก็ได้เช่นกันนะคะ นี่คือ คนที่เขาพูดถึงคุณกล่าวถึงคุณนะคะ ว่าคุณเปลี่ยนไปนะคะ แต่ในสิ่งที่คุณเปลี่ยนเนี่ยทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น และผู้คนกล่าวขานถึงคุณในเรื่องของการที่คุณ มักที่จะเสียงดังนะ พูดจาเสียงดังอารมณ์ร้อนใช้อารมณ์ นะมากกว่าเหตุผล แต่ตอนนี้นะเมื่อคุณเหมือนกับว่าคืออาจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่ามีการนั่งสมาธิ หรือว่ามีการที่แบบสวดมนต์ฝึกจิตภาวนา หรือว่าเจอเหตุการณ์เจอเรื่องราวที่มันมาทดสอบจิตใจของคุณแล้ว เขามองว่าตัวของคุณเนี่ยคือแบบ น่าที่จะมีการไปฝึกฝน เอ่อวิชาความรู้ต่างๆ ฝึกฝนในเรื่องของการสวดมนต์หรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วทำให้ตัวของคุณเนี่ย สงบนิ่ง นะคะ มีจิตใจที่แน่วแน่ มีจิตใจที่มั่นคงนิ่ง หรือว่าเป็นการที่แบบบางคนท่านก็ไปฝึกในเรื่องของการ เปิดตาที่สามนะคะ ฝึกจิตญาณสัมผัสก็ได้ แล้วทำให้ตัวของคุณเหมือนสงบนิ่งมากขึ้นนะคะ มีจิตใจที่มั่นคงมากขึ้นนะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นผู้ที่แบบมีความรู้ มีในเรื่องของเอ่อความมั่นคงในด้านของจิตใจ แล้วก็สามารถที่จะชี้แนะแนวทางนะคะ ช่องทางแสงสว่างให้กับคนอื่นได้คือ จากอดีตที่คุณอาจจะเหมือนกับว่าเป็นคนที่หมกมุ่นนะ เป็นคนที่ไม่มีความสุขกับชีวิตในสิ่งที่ตัวเองทำนะ เป็นคนที่พูดจาเร็วนะ หรือว่าพร่ำเพรื่อหรือว่าใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล แต่ปัจจุบันนี้คุณเป็นคนที่มีเหตุผลมากขึ้นกว่าเดิมแล้วนะคะ อาจจะด้วยจากเกิดมาจากคำพูดของคุณ นะคะ ก็ได้ และนะผู้คนกล่าวขานถึงคุณในเรื่องของความโชคดี บางคนบางท่าน นะคะ อาจจะมีพลังงานของคนเก่าคนเก่าๆกลับมาก็ได้นะ พลังงานของสามีคนรักเก่าภรรยาเก่าแฟนเก่าเนี่ย คือจากที่เคยแบบเหมือนทะเลาะกันกับคุณ หรือว่าไปสนใจคนอื่น ไปสนใจสิ่งอื่น มีพลังงานของคนเก่าๆที่นะคะ รู้สึกว่าณตอนนั้นเวลานั้นคุณอาจจะ เป็นคนที่เขาไม่ชอบ แต่ตอนนี้นะคนเก่าๆนะคะ พูดถึงคุณในรูปแบบของการที่ตัวของคุณเนี่ยเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ มีความมั่นคงในชีวิต มีการโฟกัสในเรื่องของการงาน มีการที่แบบเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้น น่าเคารพนะคะ แล้วก็เป็นที่สนใจ นะของคนที่แบบเหมือนชอบคุณรักคุณ หรือว่าแฟนเก่าของคุณสามีของคุณรู้สึกว่า เฮ้ย คุณดูมีเหตุผลมากขึ้นนะ คุณดูแบบคือน่าอยู่ใกล้น่าเอ่อพูดคุยด้วยน่าที่จะขอคำปรึกษาหารือเกี่ยวกับในเรื่องของการงานหรือว่าเอ่อแฟนคนรักของคุณที่แบบอดีตอ่ะคุณเคยงี่เง่านะคะ เขามองว่าคุณเคยงี่เง่าปัจจุบันนี้ คุณอาจจะเหมือนกับว่าเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ มาเป็นคนที่แบบมีเหตุผลมากขึ้น นะคะ นี่แหละคือแบบพลังงานของคนที่บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างที่เขากล่าวถึงคุณว่าคุณเนี่ยนะคะเป็นคนที่มีเหตุผลมากขึ้นเนาะเออจากที่เคยงี่เง่านะคะ พูดอะไรไม่ฟัง นะก็กลายเป็นคนที่แบบดูนิ่ง ดูแบบน่าอยู่ใกล้นะ ดูแบบคุยแล้วก็ปรึกษาหารือเรื่องราวต่างๆได้อารมณ์นี้ดูมีเหตุผลอะนะคะ และ ผู้คนกล่าวถึงคุณนะคะ อาจจะเป็น คนที่เหมือนกับว่าเขาเคยเข้าใจคุณผิดนะคะ ในเรื่องของการเงินก็ได้นะ เคยดูถูกคุณว่าคุณอะนะคะ ผิดพลาดผิดหวังล้มเหลวในเรื่องของการเงินนะคะ เป็นคนที่แบบยากจนนะในสายตาของเขา เป็นคนที่เดือดร้อนในเรื่องของการเงินนะคะ แต่เขามาเห็นคุณนะเหมือนกับว่า คือคุณอาจจะเหมือนกับมีการเปลี่ยนงานออกงานย้ายงาน หรือว่ามีชีวิตที่แบบคือไม่ได้เดือดร้อนอะไร นะ ก็เลยมีการที่แบบว่า อ้าวไหนบอกว่าคนคนนี้ มีปัญหาเรื่องเงินไง มีปัญหาหนี้สินไง เออ มีปัญหาในเรื่องของการที่แบบ เออ มีคนมาทวงหนี้เขาไง อารมณ์นี้นะคะ แล้ว พอวันเวลามันผ่านไปตัวของคุณคือแบบดูเป็น The Empress อะนะคะ ดูเป็นพลังงานของคนที่มีความสมบูรณ์แบบในเรื่องของการเงิน มีความร่ำรวย ไม่ได้เดือดร้อนในเรื่องของการเงินนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหน ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนงานออกงานย้ายงาน คุณก็ไม่ได้มีในเรื่องของความเดือดร้อนในเรื่องการเงิน เขาก็ยังเห็นคุณมีความสุขดีนะคะ ใช้ชีวิตดีกินดีอยู่ดีนะคะ เออ มีตังซื้อของ มีตังไปกินร้านอาหารหรูๆ อารมณ์เนี้ยนะคะ เออ ในสิ่งที่เขาได้รับรู้มาคือแบบใครวะนะ เป็นคนพูดหรือว่านินทาคุณว่าคุณมีปัญหาเรื่องเงิน มีปัญหาในเรื่องของ ไม่มีความสุขนะ เศร้าในเรื่องของการเงิน นะคะ ไม่ใช่เลย นะ ที่ไหนได้ คุณมีความสุขอ่ะ คุณแบบมีทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ มีความเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบ หรือว่าเป็นพลังงานคนที่แบบคือไม่จำเป็นที่จะต้อง นะคะ เรียกร้องความสนใจจากคนอื่นนะคะ ใช้ชีวิตอยู่ลำพัง อยู่คนเดียวก็มีความสุขนะ กินอิ่มนอนหลับอารมณ์นี้นะคะ เออ ชีวิตดูร่ำรวยดูสมบูรณ์แบบจะตาย ใครบอกว่าคุณนะ ไม่มีความสุข มีความสุขนะคะ นี่คือข่าวลือเนาะ และ มีคนกล่าวถึงคุณล่ำลือถึงคุณเรื่อง เขาบอกว่าคุณเนี่ย คือมีแฟนนะคะ มีคนเข้ามาจีบคุณ หรือว่าคุณไปหลงรักใครไปชอบใครนะคะ ไปสนใจ เออ ผู้หญิงผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่า เขาไม่สนใจคุณอารมณ์เนี้ยนะคะ ประมาณที่แบบคุณอกหักนั่นแหละ คุณเพอร์เฟกต์ซะขนาดนี้นะคะ คุณแบบสมบูรณ์แบบซะขนาดนี้ คุณอาจจะไม่ได้ เหมือนกับว่า เอ่อ เรียกร้องความสนใจจากใคร การที่แบบว่าคุณไปชอบใครไปสนใจใคร มันก็คือความรู้สึกที่แบบชอบ เพราะว่าไปเจอคนที่ใช่ เจอสเปคคนที่ชอบอะไรเงี้ย ไม่ว่าเขาจะรักคุณ นะคะ หรือว่าไม่รักคุณก็ตาม แต่รู้สึกว่าคุณก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะ สิ่งที่สำคัญในชีวิตของคุณก็คือการที่แบบเหมือน เอ่อ มีอาชีพการงานที่มั่นคงอารมณ์เนี้ยนะ ส่วนความรักคือแบบว่าคุณไม่ได้สนใจอยากจะให้เขากลับมารักคุณนะ คุณเพียงแค่เหมือนกับว่าประมาณที่แบบความรักของคุณเนี่ยจะมอบให้ใคร นะมันเหมือนกับเป็นการที่นะคนคนนั้นจะต้องเห็นคุณค่าในความรักของคุณเท่านั้น นะการที่แบบคุณจะไปแอบชอบใครก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนกับว่าคุณจะต้องครอบครองคนคนนั้นคุณจะต้องเป็นภรรยาเป็นสามีของคนคนนั้นนะคะอันนี้คือข่าวลือนะเขาบอกว่าคุณเนี่ยไปแอบรักไปแอบชอบใครแล้วก็เสียใจนะจนแบบคือไม่มีกระจิตกระใจจะทำงานไม่มีกระจิตกระใจที่แบบจะเหมือนกับใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอารมณ์นี้ไม่ใช่เลยคุณมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำนะคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ คือแยกแยะออกอะความรักก็คือความรักงานก็คืองานนะคะสิ่งสำคัญก็คือจะต้องมีเงินในบัญชีเท่านั้นที่จะทำให้คุณมีความสุขได้นะคะ ความรักอาจจะไม่จำเป็นเสมอไปเนาะและนะข่าวลือเกี่ยวกับคุณนะคะ เป็นในเรื่องของการที่ ตัวของคุณนะคะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะบอกเล่า ให้กับคนอื่นได้ฟังได้อาจจะเป็นปัญหาส่วนตัวปัญหาครอบครัว นะที่ปรึกษากับคนอื่นไม่ได้และคุณก็เหมือนกับทุกข์ทรมานอยู่เพียงลำพังคนเดียวอารมณ์เนี้ยนะมันเป็นปัญหาที่แบบ คือ มัน เก็บไว้ในใจเพียงคนเดียวนะคะมันแก้ไขไม่ได้มันมันเป็นปัญหาเรียกว่า อืมจะต้องอดทนจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพื่อคนในครอบครัวหรือว่าพยายามที่อยากก้ำกลืนฝืนทนกับสิ่งสิ่งนี้ นะคะอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับ คนในครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่การดูแล เอ่อการมอบความรักให้กับ คนในครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องเนี่ยก็ต้องอดทนนะอาจจะเป็นในเรื่องของการที่มีปัญหา กับ พ่อแม่นะความกตัญญูการดูแลเอาใจใส่การเลี้ยงดูแล้วก็ทำให้คุณเหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะ ไปมีครอบครัวใหม่ได้อารมณ์นี้นะเขาก็เลยมองว่าการที่ตัวของคุณเนี่ยไม่เปิดใจ เอ่อสานสัมพันธ์หรือว่าไปรักใครชอบใครหรือว่าไม่เปิดใจที่จะมีแฟนก็เพราะว่าคุณอาจจะมีภาระในด้านของการที่ต้องรับผิดชอบดูแลคนในครอบครัวนะคะอืมก็เลยเลือกที่จะเหมือนกับเออไม่อยากจะมีแฟนไม่อยากจะแต่งงานอารมณ์นี้นะแต่ถามว่าอยากมีคนรักไหมมีคนรักมีคนที่ชอบนะคะหรือว่าบางคนท่านก็ เป็นพลังงานของการที่แบบตัวของคุณเนี่ยไปแอบรักไปแอบชอบคนที่เขามีครอบครัวแล้วนะคะก็เลยเหมือนกับว่าคือเขาเลือกที่จะมารักมาชอบคุณไม่ได้นะเขาเลือกครอบครัวของเขาก็เลยทำให้คุณต้องเหมือนกับเออรักเขาข้างเดียวอารมณ์นี้นะคะ และข่าวลือเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะการที่คุณ มีการ เอ่อเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานนะคะไปอยู่กับครอบครัว นะไปทำอาชีพส่วนตัวไปทำธุรกิจนะงานส่วนตัวของคุณนะคะไปโฟกัสในสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตนะคะ คือเขาก็พูดถึงการที่แบบว่าการที่คุณเลือกสิ่งเนี้ย การที่คุณเลือกที่จะเหมือน ทำอะไรที่มันเหมือนกับว่าเพื่อตัวเองเพื่อคนในครอบครัวนะคะ เพราะว่าคุณต้องการที่จะสงบศึกนะคะไม่อยากจะมีปัญหา กั คนในครอบครัวก็ได้ หรือว่าการที่แบบตัวของคุณเนี่ยพยายามที่จะ เหมือน เอ่อเลือก ภารกิจหรือว่าทำงานที่เป็นอาชีพนะส่วนตัวหรือว่าทำงานที่เป็นความรู้ความสามารถเฉพาะด้านส่วนตัวเนี่ยแล้วก็เหมือนกับเดินออกจาก ธุรกิจการงานนะคะบริษัทต่างๆเนี่ยแล้วก็มาเลือกในสิ่งที่ตัวเองมีความรู้ความสามารถเขามองว่าตัวของคุณเนี่ยคืออยากจะอยู่กับครอบครัวมากๆนะคะ ไม่อยากจะทำงานที่แบบเป็นลูกจ้างเดินทางไกลอารมณ์นี้นะคะคุณเลือกที่จะใช้ชีวิตที่แบบทำธุรกิจส่วนตัวกับคนในครอบครัวมากกว่านะคะเออ แล้วก็เหมือนกับว่าเขามองว่าตัวของคุณเนี่ย คือไม่อยากจะทำธุรกิจการงานที่เป็นของคนอื่นด้วยนะก็เลยเลือกที่จะ ออกงานเปลี่ยนงานย้ายงานแล้วก็มาอยู่กับครอบครัวก็ได้เช่นกันนะคะอันนี้คือข่าวลือของคุณนะที่ เขาพูดถึงคุณกันเนาะ เดี๋ยวเราดูนะคะไพ่แนะนำอะไร ในสิ่งที่เขาลือในสิ่งที่เขาพูดถึงคุณเนี่ยนะมันเป็นใน แง่ใดนะคะแง่บวกหรือว่าแง่ลบนะคะ สิ่งที่เขาพูดถึงคุณ สิบคทา มันเป็นในรูปแบบของการที่ทุกคนนะคะเขามองว่าเนี่ย การที่เราเลือกสิ่งที่เราคิดว่ามันทำให้ตัวของเรามีความสุข ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายหรือว่าเหมือนเลือกจบนะปัญหาอะไรบางอย่างนะเขามองว่าการที่ตัวของคุณเนี่ยเลือกที่จะเหมือนกับ หยุด เอ่อความหนักใจหยุดความไม่สบายใจหยุดปัญหาบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง นะคะแล้วก็เหมือนกับเลือกที่จะใช้ชีวิตที่สันโดษหรือว่าไปโฟกัสในสิ่งที่เหมือนกับเรียกว่าอาชีพการงานที่มันเป็นอาชีพที่อิสระนะคะไม่สุงสิงกับใครไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครไม่อยากจะให้ใครมายุ่งวุ่นวายเนี่ยนะเขาก็มองว่าตัวของคุณเนี่ยเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของตัวเองแล้วนะคะคือมันเหมือนกับ ทุกคนต่างก็ คิดว่าตัวของเรามีโอกาสเลือกสิ่งที่ชอบนะเลือกทำสิ่งที่เหมาะสมแล้วก็นะไม่ไม่อยากจะสุงสิงไม่อยากจะวุ่นวายกับคนอื่นไม่อยากจะเหมือนกับว่า ให้คนอื่นนะคะ มาวิพากษ์วิจารณ์เราหรือว่าทำให้เรารู้สึกแย่อารมณ์นี้นะตัวของคุณคือแบบไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องอะไรมีความทุกข์ใจเรื่องอะไรนะบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง นะเขาเหมือนกับมีในเรื่องของการที่แบบ มีความชื่นชมยินดีนะคะในสิ่งที่คุณทำเสมอนะคะหรือว่าอดีตถ้าแบบคุณเคยมีปัญหากับบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง ที่เขา เคยรู้สึกไม่ดีกับคุณปัจจุบันนี้นะเขาน่าที่จะเปลี่ยน ความคิดทัศนคติของเขาในรูปแบบต่างๆว่าการที่ตัวของคุณเนี่ยเลือกที่จะไม่ปะทะ เลือกที่จะหนีสังคมเลือกที่จะไม่พบปะผู้คนหรือว่าเลือกที่จะไม่มีปัญหากับใครเนี่ยมันเป็นการเลือกที่เรียกว่ายุติ นะคะ ความบาดหมางในด้านของความคิด เนาะคือมันเหมือนกับเออพลังงานตรงนี้น่าที่จะ เป็นบุคคลที่เขามองว่าคุณเลือกความสุขให้กับตัวเอง เลือกชีวิตที่สงบสุขนะคะอืม ก็ เป็นคลิปพลังงานของคุณนะคะ กับบุคคลที่เขากล่าวขานคุณนะเขาก็มีความชื่นชม ยินดีในสิ่งที่คุณทำนั่นแหละนะไม่ว่าคุณจะทำอะไร ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะก็ยังมีคนที่เขาที่แบบสนใจชีวิตของคุณชื่นชมในชีวิตของคุณอยู่นะคะ ฟังเพื่อเป็นการแนวทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ